ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
มาแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอ้ไอศครีมที่บอกเลยว่าทำได้ตามใจสั่งเลยค่ะ เจ้าของร้านคนนี้ค่ะ คุณมะปรางสวัสดีค่ะ เจ้าของร้าน
สวัสดีครับพี่มะปรางครับ
คุณ เอ๊ปรบมือให้หน่อย บอกเลยว่าไอศครีมร้านนี้เป็นไอศครีมโฮมเมดใช่ไหมคะ คิดเองทำเองหมดเลย
ใช่
มีรสอะไรบ้างคะ
โอ้คอนเซปต์ของ MeMade Ice cream ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าเราอะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีรสชาติที่ไม่ตายตัวที่ไม่เหมือนกันเราก็เลยจัดไอศครีมแบรนด์นี้ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าจะให้ลูกค้าทุกคนเข้ามาเนี่ยสามารถ customize รสชาติของตัวเองได้
สามารถสั่งทำรสชาติแบบที่ตัวเองชอบได้เลย ให้คนพิเศษได้หมด
ใช่ใช่
อย่างวันนี้ไงมี
ใช่
ให้คุณธัญญาด้วย
มีรสพี่ธัญญา
วันนี้มีให้ทุกคนเลยค่ะ
มีรสกุ๊กกิ๊บมีรสพี่วู้ดดี้
ใช่
แต่บอกเลยว่าพี่วู้ดดี้อยู่มาดูรสชาติของ you
ถ้าแกะฟันแล้วนะครับแกะฟันแล้วนะครับ
เจ๋งมาก
อันนี้ของพี่ธัญญาค่ะ
Flavor from Nutella Whey Protein Banana ค่ะ
โอ้ตาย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 
คุณต้องลองชิม
นี่เป็นรสที่ทำขึ้นมาให้เลยเหรอครับ
ใช่
เขาทำให้คุณ
ก็คือรู้ว่าพี่วู้ดดี้ชอบนูเทลล่าแล้วก็เล่นกล้ามอะไรอย่างงี้
ก็มีเวย์โปรตีน
ตัวเวย์โปรตีนด้วย แล้วก็มีตัว cashew butter
มีรสอะไรบ้างคะที่ร้านนะคะ ส่วนใหญ่ที่เป็นแบบขายดีๆ มีร้าน
ที่ร้านก็ส่วนใหญ่ที่ขายดีก็จะเป็นเนี่ยค่ะ พวก base นม แล้วก็ลูกค้าก็จะ customize
ค่ะ
กันก็คืออาจจะมี mix ที่ customize แปลกๆ ก็มีอย่างเช่นแบบโยเกิร์ตชีสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตอนนี้ก็จะมีคอลเลคชันที่เป็นเวย์โปรตีน
ค่ะ
มาก็ feedback ค่อนข้างดี ใช่แบบของพี่วู้ดดี้แบบของพี่แจ็คอย่างเงี้ยค่ะของพี่จะเป็นฮอกไกโดเวย์โปรตีน อันนี้ก็จะเป็นแบบสูตรครีม
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เพิ่งเข้ามา MeMade Ice cream เอาง่ายๆเลย
ค่ะ
ความพิเศษมันคือ
ความใช่เลือกสั่ง customize รสชาติที่คุณต้องการได้
สมมติวันนี้วันเกิด you you เป็นคนชอบกินไอติมมาก ไอศครีมมากวิ I อยากสั่งให้ you ว่า you ชอบรสแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็บอกเขาเขาก็ทำ
ทำให้เลย
ขึ้นมาให้ให้เลย
นี่
อร่อยอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยมากอะ
จริงเหรอ
ของวอดอเป็นนัทเทลล่ากับอะไรนะฮะกล้วย
กับเวย์โปรตีนแล้วก็กล้วยเป็นกล้วยหอมค่ะ
เวย์โปรตีนไอติมนี่มันสุดยอดมากเลยนะ
ใช่แล้วครับ
คุณผู้ชมไปดูที่ Facebook หน่อยดีกว่านะครับ มี facebook.com made me ice cream มี line at me made ice cream โทษทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ MeMade Ice cream นะครับ Line at me made ice cream IG at me made ice cream และ 0992250059 โทรสั่งได้อย่างเดียวถูกไหมครับตอนนี้
ไลน์ add ก็ได้
LINE add ได้
ไลน์ add ที่ MeMade Ice cream เหมือนกัน
อ่า
ที่ Facebook
มันเจ๋ง
ชื่อเดียวกัน
มันเจ๋งตรงที่ว่าอยากจะได้รสไหนก็ให้เขาผสมได้เลย
วันนี้ให้คุณผู้ชมในห้องส่งนะครับผม
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่อยู่ในรายการเราทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วกลับมาเจอกันวันจันทร์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อร่อยไหมคะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย